เอาละค่ะ ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นคลิปรวมอาหารโปรดของตัวละครในเรื่อง kimetsu no yaiba ค่ะ พร้อมกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนู่นนี่นั่นนะ ที่แอดมินเนี่ยจับมายัดให้แบบจัดเต็มเลย ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ไปดูคลิปแรกเนี่ยก็สามารถไปดูได้จากลิงก์ข้างบนนี้นะคะ จะทิ้งไว้ให้ค่ะ ขอขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องอุซานีกลางยศ น้องลลิดา กุลหิรัน และน้องเซาสดา กิตติราช ขอบคุณมากๆเลยจ้า คนต่อมานะคะเป็นเสาหลักจอมฉูดฉาดค่ะ นั่นก็คือเสาหลักเสียงอุซุยเทนเกนนั่นเอง ตัวของเขาเนี่ยมีอาหารที่ชื่นชอบอยู่1ชนิดค่ะ ที่โปรดที่สุด นั่นก็คือซาซิมิปลากระเป้านั่นเองค่ะ สำหรับเมนูเนื้อปลาปลากระเป้าซาซิมิของอุซุยเนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเขาเนี่ยด้วยความที่ชื่นชอบความฉูดฉาดค่ะ เลยอาจจะมีผลในการทำให้เขาเนี่ยเลือกเมนูนี้มาเป็นเมนูโปรดนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้ทำอะไรได้ง่ายดาย แล้วก็มีคนมาสอนขั้นตอน ในการทำสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนงานศิลปะทางอาหารได้ง่ายขนาดนี้ค่ะ เพราะว่าปลาปลากระเป้าเนี่ยมันมีพิษนะคะ การที่จะแล่มาเป็นซาซิมิให้กินโดยปลอดภัยเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นศิลปะชั้นสูงทางอาหารอย่างหนึ่งค่ะ โดยที่สมัยก่อนเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือก็ยังไม่ได้ดีเหมือนสมัยนี้ ต้องทั้งรีดเลือดรีดเครื่องใน แล้วก็เอาพิษออกเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากค่ะ จึงทำให้แอดมินเนี่ยรู้สึกว่ามันเปรียบเสมือนศิลปะทางอาหารค่ะ แล้วด้วยเหตุผลแบบนี้ค่ะ จึงกลายเป็นอาหารที่อูซุยเนี่ยชื่นชอบได้ไม่ยาก เขาเนี่ยอาจจะชื่นชอบทั้งรสชาติที่อร่อย แล้วก็ความซีวิไลซ์นะคะ เวลาที่เสพกรรมวิธีการทำอย่างปราณีตของเมนูนี้อีกด้วยค่ะ ก็สมกับเป็นอูซุยดีนะคะสำหรับเมนูนี้ และคนต่อมานะคะนั่นก็คือเสาหลักน้องเล็กค่ะ อย่างเสาหลักมอกมุยชิโร่โทคิโตะนั่นเองค่ะ ตัวของมุยคุงเนี่ยนะคะเขาชื่นชอบหัวไชเท้าต้มราดซอสมิโซะสุดๆเลยค่ะ โดยที่เมนูนี้นะคะในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าฟุโรฟุคิไทคงนั่นเองค่ะ มุยชิโร่เนี่ยเขาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเขาชื่นชอบไชเท้าเมนูนี้ที่ต้มจนเปื่อยจริงๆนะคะ จนนิ่มมากๆ สามารถเอาเข้าปากแล้วแทบจะละลายในปากได้แบบนั้นนะคะ เขาจะชอบเป็นพิเศษเลย ก็เรียกได้ว่าเป็นเมนูที่แอดมินเนี่ยไม่เคยกินเลยนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง จะอร่อยแค่ไหน แต่เท่าที่คาดเดาเนี่ยก็น่าจะเปี่ยมด้วยความหวานและนิ่มละมุนของหัวไชเท้าค่ะ ที่มันไปต้มมาจนเปื่อยอะนะคะ แล้วก็ราดไปด้วยมิโซะที่หวานๆเค็มๆเนี่ยก็คงจะน่ากินสุดๆเลยนะ เรียกได้ว่าถ้าโควิดหายแล้วได้มีโอกาสไปญี่ปุ่นอีกครั้งเนี่ย ก็จะไม่พลาดที่จะหาเมนูนี้มากินให้ได้เลยล่ะค่ะ และคนต่อมาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนที่กินจุที่สุดในเรื่อง kimetsu no yaiba เลยก็ว่าได้ค่ะ นั่นก็คือสาวสวยเสาหลักแห่งความรักอย่างคาโนโรจิมิซึรินั่นเอง อาหารที่เธอชอบที่สุดเนี่ยคงไม่ต้องเดาเลยใช่ไหมคะ เพราะกินจนผมเปลี่ยนสีตามอาหารเลยทีเดียวค่ะ นั่นก็คือซากุระโมจินั่นเองค่ะ มิซึริเนี่ยเธอชื่นชอบซากุระโมจิจนสามารถกินได้ถึงวันละ 170 ชิ้นเลยนะคะ แบบต่อเนื่องมากๆ แล้วเธอเนี่ยสามารถกินซากุระโมจิได้แบบไม่เบื่อเลย 8 เดือนติดๆกันเลยค่ะ คือแบบกินทุกวันเลยนะคะ จนทำให้ผมของเธอเปลี่ยนเป็นสีซากุระโมจิเลยค่ะ เรียกได้ว่ากินโหดมากๆเลยนะสำหรับมิซึริโหแล้วกินวันละเป็น100ลูกเกือบ200ลูก ไม่อยากจินตนาการเลยนะคะว่าเธอเอาไขมันไป burn แบบเยอะได้ขนาดนี้เพราะกล้ามเนื้อล้วนๆเลยค่ะ ที่มิซึริเนี่ยเธอกินเยอะขนาดนี้เป็นเพราะว่าเธอเนี่ยมีมวลกล้ามเนื้อมากกว่าคนทั่วไป 8 เท่านะคะ จึงทำให้เธอเนี่ยกินเยอะกว่าคนทั่วไป 8 เท่าด้วยนั่นเอง และนอกจากที่มิซึริเนี่ยชอบกินซากุระโมจิแล้ว เธอก็ยังมีอาหารที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือดังโงะสามสีนั่นเอง เธอก็กินได้วันละเป็น100ไม้เหมือนกันนะคะสำหรับดังโงะสามสี และเธอเนี่ยมีร้านประจำค่ะ ที่ขายทั้งดังโงะสามสีแล้วก็ขายน้ำชาด้วย โดยที่มันปรากฏออกมาในฉบับนวนิยายนะคะ ตอนของอาโออิแล้วก็คานาโอะนั่นเอง เป็นร้านที่คานาโอะเนี่ยพาอาโออิไปนะคะเพราะหวังว่าจะไปเจอมิซึริที่ร้านนั้นค่ะ แต่ก็วืด ก็แม้แต่สองสาวที่ไม่ได้ชอบกินมากขนาดนั้นเนี่ย ก็ยังคิดว่าดังโงะสามสีของร้านนี้เนี่ยอร่อยเลยค่ะ ก็สมกับที่มิซึริเนี่ยเขาบอกค่ะว่าอร่อยจริงๆ กินได้วันละเป็น100ไม้เลย แล้วนอกจากมิซึริเนี่ยกินเยอะมากๆ แล้วก็ชอบทานของหวานสุดๆนะคะ ตัวของเธอเนี่ยก็ทำอาหารตะวันตกได้อีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าทำได้หลากหลายมากๆ ทั้งแพนเค้กเนี่ยก็ทำได้นะคะ สุดยอดจริงๆเลยด้านอาหารสำหรับเสาหลักเนี่ยก็ต้องยกให้มิซึริจังเลยล่ะค่ะ ทิปส์เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับเมนูโปรดของมิซึริอย่างซากุระโมจิค่ะซากุระโมจิของญี่ปุ่นเนี่ยแบ่งออกเป็น2แบบหลักๆด้วยกันตามโซนของประเทศญี่ปุ่นค่ะโดยที่ซากุระโมจิที่มีรูปแบบที่เราเห็นบ่อยๆเนี่ยที่เป็นก้อนกลมๆแล้วก็ห่อด้วยใบไม้เนี่ยค่ะมันเป็นของฝั่งคันไซค่ะหรือว่าเป็นของโซนโอซาก้านะคะส่วนซากุระโมจิของฝั่งคันโตหรือว่าโซนที่แบบอยู่ทางโตเกียวเนี่ยมันจะเป็นแป้งแผ่นบางๆแล้วก็เอามาห่อกับไส้ถั่วแดงกวนอีกทีนึงค่ะ เพื่อที่จะทำให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ ก็จะมีเป็น2แบบหลักๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นแบบไหน มิซึริจังก็โซยเรียบค่ะ ขอให้เป็นซากุระโมจิก็พอ คนต่อมานะคะ นั่นก็คือเสาหลักแมลงโคโจ shinobu นั่นเอง shinobu จังเนี่ยเธอชื่นชอบขิงซอยนะที่นำไปต้มไปตุ๋นค่ะ ใส่เครื่องปรุงรสต่างๆนะคะ ที่เรียกว่าโชงะสึคุดานินั่นเองค่ะ ซึ่งเมนูนี้นะคะมันก็มีวัตถุดิบที่หลากหลายค่ะ จริงๆใช้ปลาก็ได้ ใช้ขิงก็ได้ แต่ว่าที่ shinobu ชอบเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่ใช้ขิงมาทำนะคะ โดยการที่นำไปต้มกับพวกเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยก็จะทำให้รสเผ็ดของขิงมันจางลงไปค่ะ แล้วก็มีรสชาติต่างๆเนี่ยที่เพิ่มมาจากพวกเครื่องปรุงเนี่ยสอดแทรกเข้าไปในขิงนะคะ ทำให้มันมีรสชาติที่อร่อยมากขึ้นค่ะ โดยถ้า shinobu เนี่ยเธอปรุงเมนูนี้ด้วยตนเองนะคะ เธอเนี่ยจะชื่นชอบรสหวานเป็นพิเศษค่ะ เธอจะหนักหวานนิดนึงนะคะ ใส่ให้มันหวานขึ้นไปนิดนึงค่ะ โดยมันเป็นเมนูที่เหมาะกับการเอามาเป็นเครื่องเคียงในการกินกับข้าวเปล่าค่ะ หรือข้าวสวยมากที่สุดเลยนะคะสำหรับเมนูนี้ แล้วเรื่องราวของอาหารกับ shinobu เนี่ยก็ยังไม่ได้จบแค่นั้นค่ะ เพราะว่าตัวของเธอเนี่ยก็เรียนรู้ในการทำอาหารด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่า shinobu เนี่ยก็มีความแบบเป็นผู้หญิงอะเนาะ ก็ต้องทำอาหารเป็นแม่ศรีเรือนนิดนึงค่ะ ตัวของเธอเนี่ยไปเรียนรู้การทำอาหารตะวันตกนะคะกับมิซึริ ซึ่งเป็นเสาหลักความรักที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันค่ะ จึงทำให้เธอสองคนเนี่ยสนิทกันไวมากๆ แล้วเธอสองคนเนี่ยก็มีความแบบน่าเอ็นดูนะ นอกจากคบกันเป็นเพื่อนอยู่ในสมาคมเดียวกันแล้ว เธอก็ยังทำอาหารร่วมกันอีกด้วย แลกเปลี่ยนความรู้ทางอาหารกันว่าอย่างนั้นเถอะค่ะ มากันที่เสาหลักอสรพิษที่ปากคมราวกับกรรไกรเลยค่ะ อิงูโรโอบาไนนะตัวของเขาเนี่ยนับว่าเป็นคนที่กินน้อยที่สุดในเรื่อง kimetsu no yaiba ที่เป็นมนุษย์เลยก็ว่าได้ค่ะ ตัวของโอบาไนเนี่ยเรียกได้ว่ากินเหมือนแมวดมนะคะ กินอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็อิ่มแล้วค่ะ เวลาที่เขาไปเดทกับมิซึริเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนละขั้วตรงข้ามเลย พอมิซึริเนี่ยกินแบบพวกดังโงะได้เป็นร้อยไม้ ในขณะที่โอบาไนเนี่ยกินไม้เดียวกับน้ำชาแก้วหนึ่งก็อิ่มแล้วค่ะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าโอบาไนเนี่ยอิ่มด้วยความรักความเอ็นดู หรือว่าอิ่มด้วยกระเพาะที่น้อยนิดของเขาจริงๆค่ะ เมนูโปรดของเขาเนี่ยคือโทโทโร่คอมบุนะคะ หรือว่าเจ้าสาหร่ายคอมบุที่เอาไปหั่นฝอยแล้วก็ไปดองกับน้ำส้มค่ะ รูปร่างของมันเนี่ยลักษณะมันจะดูแบบเละๆแยะๆดูไม่น่ากินเลยอะแต่ว่ามันก็รสชาติดีอยู่นะคะสำหรับเจ้าโทโทโร่คอมบุเนี่ยก็เปรี้ยวๆเค็มๆแล้วก็มีความสาหร่ายอะเป็นสาหร่ายดองเอาว่าง่ายๆนะคะ ก็คนญี่ปุ่นเนี่ยเชื่อว่ามันมีสรรพคุณในการล้างลำไส้ค่ะ แต่ว่าก็มีบางคนที่บอกว่ากินแล้วท้องเสียเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะต้องกินในปริมาณที่น้อยๆพอเหมาะค่ะ ถึงจะทำให้มันดีได้ โดยที่ตัวโทโทโร่คอมบุเนี่ยเขาก็จะนิยมกินกับข้าวสวยนะคะ เป็นหลักค่ะ มากันที่เสาหลักวายุจอมเดือดดาลแห่งเรื่อง kimetsu no yaiba Shinazugawa Sanemi นั่นเองค่ะ ตัวของพี่สนิมหรือพี่ซาเนมิเนี่ยเขาชื่นชอบขนมโอฮางิเป็นชีวิตจิตใจเลยค่ะ ยิ่งโดยเฉพาะเวลาพักเบรกและได้กินกับน้ำชาหอมๆเนี่ย สวรรค์ของพี่สนิมเขาเลยแหละนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยไม่คิดที่จะบอกใครหรอกนะคะ ของที่เขาชื่นชอบว่าเป็นโอฮางิ เพราะว่ามันดูแบบเป็นของหวานที่ดูบ้องแบวอะนะคะ เขาก็เลยไม่อยากให้ใครรู้กระมัง ตอนที่โดนทันจิโร่จับได้ว่ากินโอฮางิทุกครั้งที่ไปพักเนี่ย แลดูเขาเขินอายมวนต้วนจนถึงขนาดต้องไปไล่กระทืบทันจิโร่เลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าแหม นิยมความรุนแรงจริงๆเลยนะคะสำหรับคุณซาเนมิ โอฮางิเนี่ยก็มีลักษณะเหมือนกับที่อธิบายไปตอนที่กิยูเลยค่ะ คือเป็นขนมที่เป็นเหมือนโมจินะคะ แล้วก็เป็นขนมที่แบบเป็นข้าวเหนียวนะคะ แบบเป็นโมจิตำ แล้วก็เอามาห่อด้วยถั่วแดงกวนนั่นเองค่ะ ก็เป็นของหวานชนิดหนึ่งว่าอย่างนั้นเนาะ สำหรับของโปรดของนักล่าอสูรผู้เก่งที่สุดแห่งยุคนี้ค่ะ นั่นก็คือ Himejima เกียวเมซังเสาหลักแห่งหินผานั่นเองค่ะ เกียวเมซังเนี่ยชอบข้าวอบทรงเครื่องที่สุดเลยนะคะ เป็นข้าวอบทรงเครื่องสไตล์ญี่ปุ่น หรือทาคิโคมิโกฮังนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวเจ้าข้าวอบทรงเครื่องญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นข้าวที่นำไปหุงพร้อมกับสารพัดเครื่องปรุงต่างๆค่ะ โดยของเนี่ยมันจะเปลี่ยนหมุนเวียนไปได้นะคะ ไม่ได้ฟิกตายตัวค่ะ ตามฤดูกาลต่างๆ ก็เรียกได้ว่าเป็นอาหารชนิดเดียวที่สามารถกินเปลี่ยนรสชาติไปได้ตามฤดูค่ะ แต่โดยรวมๆเนี่ยมันก็จะมีความหอมเครื่องแล้วก็สดชื่น พวกสารพัดสมุนไพรแล้วก็พืชผักต่างๆที่ใส่เข้าไปนั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าสมกับเป็นหลวงพี่เกียวเมนะคะ กินได้แบบเมนูเดียวตลอดทั้งปีเลยค่ะ และฝ่ายดีคนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ นั่นก็คือ คุณธรรมโยะนั่นเองค่ะ คุณธรรมโยะนะคะ เธอเนี่ยชื่นชอบการ จิบชามากๆเลย เธอเนี่ยมีชาที่ชื่นชอบก็คือชาฝรั่งนั่นเองค่ะ หรือว่าเรียกอีกชื่อว่าชาแดงนั่นเองนะคะ เธอเนี่ยจะชื่นชอบการจิบชาแดงพร้อมกับอ่านหนังสือไปด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็น กิจวัตรของผู้ดีมีชาติตระกูลอย่างคุณธรรมโยะเลยก็ว่าได้ค่ะ เธอเนี่ยเป็นอสูรก็จริงนะคะ แต่เธอเนี่ยก็กินอาหารของมนุษย์ได้ด้วยจากการดัดแปลงร่างกายของเธอ แล้วก็ทำให้ยืนยันได้ว่าอสูรเนี่ยก็กินอาหารของมนุษย์ได้ค่ะ เธอเนี่ยบอกเอาไว้ว่ามันสดชื่นจนทำให้เธอเนี่ยรู้สึกว่าแค่ดื่มชาฝรั่งเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้เลยล่ะค่ะ ก็เรียกได้ว่ากินแทนเลือดมนุษย์เลยก็ว่าได้สำหรับธรรมโยซัง และท้ายที่สุดแล้วนะคะ นั่นก็คือเหล่าบรรดาอสูรอื่นๆของเรื่องค่ะ โดยที่อาหารโปรดของเหล่าบรรดาอสูรเนี่ยก็คือมนุษย์นั่นเองนะคะ ไม่ต้องบอกก็คงจะรู้ดีกันอยู่ทุกคนอยู่แล้วเนาะ แต่มันจะมีอยู่นั่นก็คือโดมะแล้วก็ Akaza นั่นเองค่ะ โดยที่ Akaza เนี่ยเขาจะกินแต่มนุษย์ผู้ชายนะเขาไม่กินมนุษย์ผู้หญิง ส่วนโดมะเนี่ยเขาจะชื่นชอบในการกินมนุษย์ผู้หญิงเป็นพิเศษค่ะ เพราะเขาบอกว่ามนุษย์ผู้หญิงเนี่ยมีพลังงานของชีวิตเนี่ยสูง มีคุณค่าทางอาหารสูง และอสูรตนอื่นเนี่ยก็คงจะมีรสนิยมการกินที่แตกต่างกันออกไปค่ะ แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้เปิดเผยออกมา แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้นะคะก็คืออสูรเนี่ยมีจุดร่วมของความชื่นชอบร่วมกันเรียกว่าแทบจะเป็น universal เลยก็ว่าได้ อสูรส่วนใหญ่นะจะชอบมนุษย์ที่มีเลือดหายากค่ะ หรือว่ามาริชินะคะ ซึ่งเลือดหายากเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเหล้าของเหล่าอสูรค่ะ ที่เขากินไปหรือได้ดมกลิ่นเนี่ยก็คือจะรู้สึกเมามายนะคะ แต่ว่ารสชาติเนี่ยมันจะวิเศษมากๆเมื่อได้ริมลองค่ะ จึงทำให้อสูรส่วนใหญ่เนี่ยตามหามนุษย์ที่มีเลือดหายากนี้ เพื่อที่จะลิ้มลองเลือดพวกนี้สักครั้งค่ะ แล้วคุณค่าทางอาหารของคนที่มีเลือดหายากเนี่ยมันก็จะสูงเกินกว่ามนุษย์ปกติ เรียกว่ากินคนเดียวเนี่ยก็เหมือนกับกินมนุษย์เป็น10เป็นร้อยคนเลยทีเดียว เอาละค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่ยืดย้วยมวยมรณามากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่อง Mai'R Mahou ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ